สวัสดีครับทุกคน เอาละครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวดีๆ มาแจ้งให้ทราบ เนื่องจากบริษัทของเราได้เป็นหนึ่งในตัวแทนภาคเอกชน ที่เข้าร่วมหารือเกี่ยวกับการประชุม APEC ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ที่ประเทศไทยเป็นเจ้าภาพ ซึ่งจะเป็นโอกาสและเป็นประโยชน์อย่างยิ่งในการทำธุรกิจให้สอดคล้องกับสถานการณ์ของโลกในปัจจุบัน
ดีจังเลยนะครับ แล้วในความเห็นของบอสเนี่ย คิดว่าการที่ประเทศไทยเข้าร่วมกับ APEC นั้น ส่งผลดีกับประเทศไทยในอนาคตยังไงเหรอครับบอส
เรื่องการเข้าร่วมนั้นย่อมต้องดีแน่นอน มีประโยชน์ทั้งในระยะสั้นและในระยะยาว เอาภาพรวมๆก่อนนะ ไทยได้เข้าไปมีส่วนผลักดันและร่วมกำหนดทิศทางใน APEC เพื่อให้สอดคล้องกับนโยบายของไทยเรา ทำให้การค้าการลงทุนต่างๆ สะดวกมากยิ่งขึ้น นั่นก็หมายถึงว่าจะทำให้ไทยเรามีพันธมิตรที่เข้มแข็งทางเศรษฐกิจมากขึ้นด้วย ทำให้เสียงของประเทศไทยมีน้ำหนักมากขึ้นในการเจรจาการค้าระดับโลก
และประโยชน์ปลีกย่อยอื่นๆที่เห็นได้ชัดเจนเนี่ยมีอะไรบ้างเหรอครับ
ก็เช่นช่วยลดอุปสรรคทางการค้าทั้งเรื่องภาษีและเรื่องอื่นๆ เช่นการลดต้นทุนและความไม่แน่นอน สนับสนุนการเดินทางการท่องเที่ยวให้เชื่อมโยงกัน และขยายพื้นที่การค้าใหม่ๆ และยังได้แลกเปลี่ยนความรู้ด้านวิชาการต่างๆ ระหว่างกันอีกด้วยนะ
อืม เท่าที่ทราบมาเนี่ย ไทยยังได้รับการสนับสนุนทางด้านการเงินจาก APEC ในแต่ละปี เพื่อนำไปจัดทำโครงการต่างๆที่สำคัญสำคัญอีกด้วย ใช่ไหมคะ
ใช่แล้ว อันนี้สำคัญเลย เพราะเงินทุนที่เราได้มาจาก APEC ก็เอามาพัฒนาเศรษฐกิจภายในประเทศ เพื่อให้คนไทยได้อยู่ดีกินดี
แล้วในส่วนของเทคโนโลยีและนวัตกรรมล่ะครับ ส่วนนี้เนี่ยผมว่าน่าจะมีประโยชน์ต่อประเทศไทยมากเลยใช่ไหมครับบอส
สำคัญสิ ต้องยอมรับว่าประเทศไทยเรื่องเทคโนโลยีและนวัตกรรมนั้น ยังต้องมีการพัฒนากันอีกมาก เรื่องนี้ทาง APEC ให้ความสำคัญด้วย เป็นการใช้นวัตกรรมเพื่อมาสนับสนุนการขยายตัวทางเศรษฐกิจ และช่วยแก้ปัญหาต่างๆของเหล่าบรรดาสมาชิกครับ
พอเห็นภาพแล้วล่ะครับ ว่าความร่วมมือของ APEC ได้ทำให้เกิดการค้าการลงทุนที่เติบโตยิ่งขึ้น
นั่นสิ การช่วยเหลือซึ่งกันและกันนะนะ ก็เพื่อความเป็นอยู่ที่ดีขึ้น ตามเป้าหมายของ APEC ที่ต้องการเสริมสร้างความมั่งคั่งนั่นเอง
ใช่แล้วล่ะ เอาเป็นว่าเรามากำหนดนโยบายการดำเนินงานของบริษัทให้สอดคล้องกับประเด็นที่จะผลักดันให้เป็นวาระสำคัญในการประชุมกันต่อไปดีกว่า